สบายดีสวัสดีหมดทุกคนทุกคนที่เคารพแพงเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวนึกเผ่าไพรเช่นเก่าเช่นเคย สำหรับคลิปวิดีโอนี้แม่นบ่าวนึกจะพาทุกคนเบิ่ง แนวอยู่แนวกินอยู่ที่ตลาด เช้าเป็นตลาด เช้าที่ใหญ่ที่สุดอยู่ เมืองดงเจียวแขวงกวางนิ่ง อยู่ภาคเหนือของประเทศเวียดนามทุกคน ขิงทุกคนเนาะ ข้ามอ่อน เผือก มักม่วง มักเขือ มัก คารอทมักแตง หอมบัวแห้ง มีหลายอย่างนะอยู่ในกินทุกคน ตลาดนี้เป็นตลาดที่ ใหญ่ที่สุดเลยทุกคน ใหญ่ โอ้กบอันนี้ทุกคนเห็นบ่ใส่ไว้ใน วิ่ง บ่ <coughs> ผักกาดเป็นมัดเป็นมัดมัดละ 10,000 5,000 ก็มีทุกคน ผักนี่ผักปังบ่ ผักปัง ผักห่ม เจ้าโก Quay cô lên tivi.
À thế à? YouTube đi.
Vâng, làm YouTube. Cháu làm YouTube. Vâng.
Làm đây đi.
<coughs> โอ้ผักเศษทุกคนไหนผักเศษแล้วก็ผักกาด มื้อนี้อากาศโคตรร้อนแฮงทุกคน ส่วนนี้เขาเจ้าไข่ น้องมานะฮักขนาดเลยเนี่ยโอ้นะฮักขนาดเลย นะฮักเลยทุกคน <laughs> Đang yêu nhỉ? Cho đẹp nhỉ cô? มาเบิ่งโซนนี่ไข่ลูกเป็ดทุกคนเป็ดน้อย โอ้ เดี๋ยวผมจะถามเบิ่งอัน ลูกไก่ในคนอันนี้ไก่พันธุ์เลย Cô ơi bán thế nào á?
25 cháu ạ.
Một con bao tiền?
Ừ, 25.
25. Thế còn
Cái này 55.
ลำยำ อันนี้แม่นตัวหนึงแม่น25,000ดงเวียดนาม อันนี้แม่น55,000ทุกคน ลูกไก่ ลูกไก่พันธุ์ทุกคนเนาะบ่แม่นไก่ลาด ไก่พันธุ์ ฝั่งนี้มันไข่ ตัวใหญ่คนเนาะเป็ดไก่ ฝั่งนี้เมื่อกี้มันไข่ลูกมันเนาะ <coughs> บ่สนใจไผเลยทุกคนเอารถ จักเข้ามาในเลยเห็นบ่ มัก ฟักทองทุกคน โอ้ทางนั้นพุ่นกล้วยทุกคน กล้วย กล้วยกล้วย แกนคูน อันนี้คือหัวกุ๊ก ดอกกุ๊กทุกคนดอกไม้กุ๊กหมากสีดาฝรั่ง หมากลองกองหมากองุ่นหมาก มังกร หมากโพม บ่หมากแตง <coughs> ทางในพุ่นไข่ปลาเลยทุกคน โอ้ยเซอร์ เดี๋ยวเราจะ พาทุกคนเข้าไป ทางในโซนของไข่สัตว์น้ำทุกคนไข่ปลา เออ โอ้ย โอ้ยทางแคบๆเอารถมาทุกคน โอ้ปู ปลา <coughs> ก็สิไข่ แนวอยู่แนวกินนะพี่น้องได้เบิ่งก็บ่ได้ขายหลายทุกคน <coughs> โอ้ วุ่นวายหลายขนาดทุกคน <coughs> ห้อยปังทุกคนดู ส่วนนี้มีแต่ไข่ปลา <coughs> ทางนอกในไข่เอียนทุกคนปลาไหล ห้อยจุบ ปลาดุก ส่วนนี้ไข่ ปลาหมึกทอด ปลาหมึกทอดทอดปลาหมึก โอ้ปลาแซลมอนทุกคน เห็นบ่ ซีนยังงามๆอยู่ ปลาแซลมอน ตลาดนี้มีคนขอทานหลายทุกคน Xin chào. โกเลน ดีต้นลาวขนาดเลยทุกคนเห็นบ่ บ่แม่นแต่ผู้หญิงเลยทุกคนเนาะมีผู้ชายอีก อยู่ทางนั้นพุ่น เศร้าเศร้า
Em thức thâu đêm mẹ may chiếc áo cho con, áo lào xuân vai lời ru theo tháng năm dài, từng lời ngọt ngào à ơi
แต่ผู้นี้มีโล่ทุกคน เนาะ เห็นบ่
bên mái chân đầy yêu thương,
คนขอทานไล่ผู้ หนึ่ง ห้องเพลงมาทุกคนเนาะ
chung chín môi cười mẹ vui biết mấy con ơi. Cánh tím sau riêng mẹ tôi nuôi lứa nó khôn tôi, bé giọt mừng tôi luộc rau mắm muối dưa cà.
ผู้หนึ่งก็ห้องเพลงมา ก็คือวุ่นวายหลายทุกคน บอก เอารถเข้ามาในเลยนะเห็นบอกโอ้ย เสียงแก้ภัยดังแห้งก็ได้ไปก่อนทุกคน ได้เปรียบก่อน ก็ทั้งรถทั้งคน อากาศก็ฮ้อนฮ้อนแห้งทุกคน <coughs> บอก โอ้ไปบ่ได้แล้วโอ้ยนี่ เห็นบ่ <coughs> ทางย่างก็เป็นทางรถนะทุกคน เห็นบ่เอารถเข้ามาในเต็ม อุ้ยวุ่นวายขนาดเลย ก็มีรปภอยู่เลยทุกคน เห็นบ่รปภเป่ามักวิด เดี๋ยวเราไปซอกกินมัน ของว่านก่อนทุกคนน้ำมัน มีซองหาน น้ำว่านทุกคนเนาะ พี่รปภก็ นั่ง กินอยู่นี่ทุกคนเนาะ อ้ายเนาะกินยังวะ พอเสียบตรงนี้ แล้วก็กินเลยทุกคนเนาะ โคตรว่างเลยทุกคน มาโซน ค่าย เนื้อม้าทุกคนเนาะโอ้ยขายเนื้อม้า อุ้ย เนื้อโคตรมันเลยทุกคน อันนี้ตัวแมวเลยคนตัวน้อยๆนี่ตัวแมวนะ เขายัง กินทุกมื้อทุกคน การกินหมากินแมวของเวียดนามนี่ก็ มันก็เป็นวัฒนธรรมการกินของเขาเจ้าแล้วทุกคนเนาะ อินเดียเขาบ่กินงัวแต่เฮากิน เขาเจ้าก็บ่ได้ว่าให้เฮาเด้ <laughs> แล้วเวียดนามกินหมากินแมวนี่ <laughs> ก็ เป็น วัฒนธรรมการกินของเขาเจ้านั่นแหละ ว่าสิว่าให้เข้าก็บ่ได้ทุกคน โอเคเดี๋ยวคลิปนี้กับบ่นึกขอปิดคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนขอบใจทุกคนที่เข้ามาเบิ่งคลิปบ่นึกแต่ต้นจนจบ ทำให้มักก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเด้อโอเคสบายดีบาย